วุบวุบอ่าสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับโดยปกติแล้วจรวดกระดาษเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เราต้องเป็นคนปาอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่คลิปเราจาก TikTok ที่ผมเจอมาในวันนี้นะครับเราสามารถยิงจรวดจากหนังกระติกได้ครับว้าวมันเหมือนเครื่องปล่อยตัวดีๆนั่นเองนั่นแปลว่ามันจะพุ่งทะยานไปไกลเลยโอ้น่าสนใจมากเลยครับ
ห้าห้าห้า Infinity
เหมือนเดิมนะครับอันดับแรกเราดูวิดีโอตัวอย่างจาก TikTok ที่ผมเจอมาก่อนนะครับว่าเขาทำยังไงเดี๋ยวค่อยสอนละเอียดเหมือนเดิมมานี่นะครับดูเห็นไหมปุ้ม เห็นไหมล่ะเนี่ยพอมันยิงกับหนังกระติกมันก็ไปได้ไกลเห็นไหมงอเฟียวเฮ้ยแล้วมันทำยังไงล่ะครับนี่คือจริงๆนะมันก็เป็นการพับกระดาษเหมือนจรวดธรรมดาทั่วไปนั่นแหละครับแต่มันมีทริคเล็กน้อยเท่านั้นนะครับตรงนี้ไปเร็วๆเลยเนาะแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำยังไงนะครับปึ้มแค่นี้เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะสามารถใส่เพื่อยิงได้เห็นไหมอ่า คืออย่างที่ผมบอกตลอดนะครับคลิปวิดีโอการพับกระดาษเนี่ยจาก TikTok มันเร็วมากครับมันปั๊บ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 ไปบางทีมันไม่ละเอียดครับแต่ผมนั่งดูนอนดูตีลังกาดูตะแคงดูทุกซอกทุกมุมแล้วครับผมแกะมาเพื่อนๆแบบเหมือนเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแต่เดี๋ยวผมจะทำช้าๆอธิบายทุกขั้นตอนเพื่อนๆทุกคนดูผมจบปุ๊บเพื่อนๆจะได้ทำเป็นบ้างนะครับมาโอเคจะพร้อมแล้วเราไปพับจรวดยิงจากหนังกระติกกันดีกว่าครับปิ้วปิ้วปิ้วเฟี้ยวได้ดู เอาจริงแล้วผมแค่นั่งแกะวิธีมันเฉยๆยังไม่เคยลองทำเองกับมือด้วยนี่จะเป็นครั้งแรกพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับยังไงในตอนต้นนี้เพื่อนๆหยุดวิดีโอผมไว้แล้วไปหยิบกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งใบครับแล้วเรามาพับจรวดยิงหนังกระติกไปพร้อมๆกันเลยนะครับไป อ่ะมาครับเหมือนเดิมตรงนี้ผมจะพับเป็นสองลำละกันนะครับก็คือกระดาษที่แตกต่างกันมันก็จะได้ผลที่แตกต่างกันเช่นเคยครับอย่างอันนี้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดามันจะอ่อนหน่อยอันนี้กระดาษเป็นสีจะแข็งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมอยากจะลองเปรียบเทียบไงเหมือนหลายๆวิดีโอเนาะว่าถ้ารูปแบบกระดาษที่ต่างกันผลจะออกมาต่างกันไหมนะครับแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับ <laughs> อ่ะมาบอกเลยครับว่าอันนี้ง่ายมากๆง่ายแบบขั้นสุดเลยครับมันเกือบจะเหมือนจรวดธรรมดาที่เราพับกันแบบสากลโลกเลยครับพับครึ่งพับครึ่งพับครึ่งนึกออกใช่ไหมครับอ่าอันดับแรกเราพับครึ่งกลางก่อนนะครับครึ่งกลางตามแนวยาวนะครับอ่า เราอุจจาระออกมาครับคลี่ครับคลี่ไม่ใช่ขี้ <laughs> อ่าแล้วก็พับครึ่งกันมาเหมือนจรวดเป๊ะๆเลยเหมือนจรวดธรรมดาเลยครับอ่า ตรงนี้มีความไม่เรียบเนียนเล็กน้อยอึบอึบจรวดมาวัดกันตรงนี้เหมือนกันนะครับการพับกระดาษเนี่ยถ้าเราปราณีตมากมันออกมาสมดุลมากมันก็จะไปได้ไกลมากนะครับพับอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็พับไปครึ่งหนึ่งครับเหมือนธรรมดาเป๊ะเลยเอาให้แหลมน้ำให้หัวแหลมมากๆนะครับปั๊บ พยายามเอาให้มันเสมอกันให้หัวมันแหลมเฟียบๆอย่างนี้เลยนะครับอ่ะแล้วขั้นตอนต่อไปครับถ้าปกติจะพับอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็พลิกด้านเสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เราต้องพับหัวเข้ามาครับดูวิธีการพับนะครับพับหัวที่แหลมนี้มาจรดกับตรงรอยต่อตรงนี้นะครับอ่า พับกลับขึ้นไปพับกลับขึ้นมาให้จรดกับรอยต่ออย่างนี้นะครับปึ๊บ อ่า ตรงนี้เราทำเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจรวดแบบนี้ครับที่มันจะยิงหนังกระติกข้างหน้าได้เนี่ยด้านหน้าต้องมีความแข็งมากพอสมควรที่จะเหนี่ยวกับหนังกระติกของเราได้ครับเราเลยต้องทำหัวแบบนี้ครับนั่นแปลว่าหัวจรวดของเรามันจะทู่ครับมันจะไม่เป็นแหลมๆนะโอเคนะตรงนี้เข้าใจนะครับจากนั้นก็พับครึ่งมาเลยครับให้มันบรรจบกันพอดีให้มันสวยงามนะปั๊บ อ่าได้ดูแบบนี้นี่นะพับด้านในอย่างนี้นะได้ดูแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พับลงมาอีกครึ่งหนึ่งครับเหมือนจรวดธรรมดาปกตินั่นแหละ ปั๊บพับให้เรียบเนียน เป็นอันเสร็จจบครับแต่อันนี้ต้องเพิ่มเติมนิดนึงครับด้านบนครับให้เอาสกอตเทปติดตรงกลางนี้ไว้ด้วยครับนี่ครับก็จับแล้วก็ติดสกอตเทปลงไปตรงกลางอย่างนี้เลยครับให้ปีกมันชนกันอย่างนี้ครับถ้าถามผมว่าทำเพื่ออะไรตรงนี้ครับไม่รู้ครับคลิปวิดีโอเขาทำแบบนั้นผมก็ทำตามเขามาครับ <laughs> เอออย่างนี้ก็ได้เนาะอ่าเรียบร้อยครับแต่ครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับลืมไปหรือเปล่าครับว่าเราทำเป็นจรวดเหนี่ยวหนังกระติกนะครับถ้าเป็นอย่างนี้จริงยังไงล่ะเจ้าหนังกระติกเกี่ยวตรงไหนใช่ไหมล่ะเราต้องทำที่ให้เขาเกี่ยวนิดนึงครับโดยการตัดเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ครับสามเหลี่ยมแถวๆประมาณบริเวณหัวที่มันส่วนที่กระดาษมันแข็งๆแล้วนะครับอย่าให้หัวมากเกินไปและอย่าไปหลังมากเกินไปครับจับดูส่วนที่แข็งๆครับจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกวิธีตัดแบบนี้นะครับอ่ะดูกันชัดๆนะครับนี่ด้านหัวนะ ให้เราตัดตรงครับ ตัดตรงที่ฝั่งด้านหัวนะครับอืมอ่ะ นี่ด้านหัวตัดตรงนะครับแล้วต่อไปก็เป็นเฉียงไงเนี่ยตามที่มันหักนี่พอดีเลยนะตัดเฉียงมาอย่างนี้นะครับตรงกับเฉียงนะครับ อ่านี่จะได้อย่างนี้ครับก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เหนี่ยวตรงนี้นึกภาพออกใช่ไหมเหนี่ยวปุ๊บแล้วยิงไปมันจะพุ่งไปอย่างนี้อ่าโอเคนะครับบางคนบอกว่าตัดแบบอื่นได้ไหมก็ได้แต่มันอาจจะไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ดูจังหวะนี้นะครับการตัดเฉียงนี้มีประโยชน์แบบนี้ครับเวลาเราเหนี่ยวแล้วยิงไปครับจังหวะยิงไปฟืบนี่ครับหนังกระติกตรงนี้มันจะลูดตรงนี้แล้วออกมาครับถ้าเราไม่ตัดเฉียงแบบนี้นะบางทีมันอาจจะติดไม่ออกนะหรือถ้าด้านหน้าเราไปเฉียงไม่ตรงมันอาจจะเหนียวไม่ดีพอจังหวะเหนี่ยวไปปุ๊บหลุดออกอย่างนี้ต้องเป็นรูปแบบนี้ถึงจะได้ผลที่ดีที่สุดนะครับนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับจรวดเหนี่ยวนำเออชื่อเท่เดียวชื่อนี้ดีไหมอันนี้แหละจรวดเหนี่ยวหนังกระติกอ่าเอาชื่อนี้ดีกว่านะครับอ่าเรียบร้อยครับนี่คือ DIY จรวดเหนี่ยวหนังกระติกครับเหมือนเดิมทำสองอันครับแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นกันดูครับ แต่ตรงนี้มีปัญหานิดนึงครับด้วยความที่กระดาษตรงนี้มันแข็งกว่าครับทำให้การตัดตรงที่ส่วนเหนียวตรงนี้ยากครับอ่ากรรไกรไม่สามารถตัดเข้าได้เลยครับต้องเอาคัตเตอร์มาช่วยครับเนี่ยอ่านะบอกแล้วมันมีกระดาษที่แข็งกว่ามากครับก็ไม่แน่นะกระดาษที่แข็งกว่านี้อาจจะได้ผลดีกว่านะครับในการยิงให้มันพุ่งออกไปอะไรอย่างนี้นะคิดว่านะครับนี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจรวดเหนียวหนังกระติกสองลำของผมครับอ่า เรามาดูวิธีการเล่นกันละกันนะครับผมวนดูวิดีโอแล้วดูวิดีโออีกนะครับมาเดี๋ยวดูใกล้ๆตรงนี้ก่อนละกันนะครับตอนเล่นจะได้เข้าใจนะโดยปกตินะครับเราจับหนังยางที่สองนิ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เหนี่ยวจรวดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วจังหวะปล่อยไปอ่ะมีโอกาสที่มันจะไปชนเส้นล่างนี้ได้นึกออกไหมเราก็ต้องเอาอีกนิ้วหนึ่งอ่ะดึงเส้นล่างไว้อย่างนี้อ่านึกออกไหมดึงเส้นล่างไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็เหนี่ยวอย่างนี้ อ่ามันจะไม่ชนข้างล่างเวลาปล่อยไปนะให้ทำท่าแบบนี้นะครับเวลาปล่อยนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยแค่ดูวิดีโอมาครับผมยังไม่เคยเล่นจริงๆเลยครับเราต้องไปลองเล่นกันดูครับทั้งผมและเพื่อนๆไปลองทำดูพร้อมๆกันเลยครับว่าผลออกมาเป็นยังไงครับไปลุย มาในขั้นแรกลองยิงในห้องนี้ดูก่อนนะครับคือตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องใช้ยางเส้นใหญ่หรือยางเส้นเล็กนะครับในห้องนี้คือเป็นการทดลองให้ดูว่าแบบไหนดีกว่ากันแล้วเราค่อยไปลองข้างนอกนะครับอ่าวิธีนี้ work เนาะเราดูยางเส้นใหญ่ก่อนนะตามความน่าจะเป็นนะอย่างที่บอกนะครับจับสองนิ้วแล้วเอานิ้วล่างเกี่ยวเส้นล่างไว้ด้วยมันจะได้ไม่ชนกันนะครับมาลองยิงดูเลยนะครับมา เอาไหนอะเหม็นออกเลย อู้ อ้าว <laughs> ทำไมมันเบาจังอะทำไม เอ้าเอายางไปซะงั้นหรือว่าต้องเส้นเล็กเส้นใหญ่มันอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยดีดมากหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาใหม่ลองดูเส้นเล็กนะครับ อ้าวไม่ได้ขาดเลยอ่ะโอ้ดูดินี่ดูครับขาดเลยเนี่ยเห็นไหมดูดิเอ้างามไส้ <laughs> มันไม่ค่อยแข็งแรงดีครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาผมว่าเดี๋ยวซ่อมสักนิดนึงก็น่าจะใช้ได้นะเดี๋ยวผมขอลองซ่อมนิดนึงนะครับเราออกไปลองยิงดูข้างนอกเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะมาในการซ่อมตรงนี้อ่ะเรียกว่าทั้งซ่อมและเสริมเลยดีกว่านะครับเนี่ยคือตรงนี้มันอ่อนมากครับน่าจะเป็นเพราะว่ากระดาษแผ่นล่างเนี่ยมันไม่ติดกันนะครับผมเอาสกอตเทปติดตรงนี้เลยทั้งสองข้างเลยดีกว่านะครับเพื่อให้มันแข็งแรงด้วยนะเวลาเราปาไปนะแล้วก็ชิ้นเนี้ยผมพบว่ามันไม่ค่อยกินยางเท่าไหร่ครับเวลาใส่ยางอย่างเงี้ยมันชอบหลุดเห็นไหมเนี่ยมันหลุดง่ายครับแล้วน่าจะเจาะรูนิดนึงตรงนี้มันจะได้ไม่หลุดง่ายๆนะครับส่วนอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้อันนี้ยิงดีเห็นไหมนี่เกาะได้ดีนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขอซ่อมนี้แป๊บหนึ่งนะครับ
One hour later.
โอเคครับเรียบร้อยครับนี่ผมก็ซ่อมปิดสกอตเทปด้านข้างกับด้านหลังให้เรียบร้อยครับตรงนี้ก็เจาะรูครับดูผลของการเจาะรูเล็กน้อยตรงนี้เป็นยังไงครับดูนะครับนี่ปุ๊บเราเกี่ยวยางเข้าแน่นเปี้ยเลยเห็นนะอ่าแต่อย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีผลกับการยิงหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองไปทำดูนะครับส่วนอันนี้ผมก็ติดเทปให้นิดนึงกันเหนียวนะครับอ่ะเราไปลองเล่นข้างนอกดูกันดีกว่านะครับอ่ะมาลองดูกัน นี่ก็เป็นการเล่นครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> เพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ลองในห้องเห็นไหมไม่ work เลยเมื่อกี้ดูท่าที่ชัดเจนแล้วครับนี่เราดูนะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งอย่างนี้นะแล้วเส้นล่างเราเอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้อย่างนี้ลองดูกันว่ามันจะยิงไปได้ไกลแค่ไหน ดูนะ ไป <laughs> ก็คือพอได้นะแต่มันไม่ได้แรงมากนะผมว่าถ้าเราปาด้วยแรงมือมันน่าจะไกลกว่านี้อ่าน่าจะเป็นอยู่ที่การดึงยางไงอาจจะต้องดึงให้มันไกลมากกว่านี้ลองดูอันนี้นะอ่ะดึงแบบให้สุดเลยนี่ยางสุดอ่ะ เนี่ยพอดึงแรงแล้วมันก็จะมีอาการแบบขาดเล็กน้อยอ่ะดึงแรงมากก็ไม่ได้อีกอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ดูเห็นนะ โอเคไป อู้ เฮ้ยโอเคนะมันแบบพุ่งฟิวไปอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่เฮ้ยชอบมากจังหวะที่มันพุ่งออกตัวไปมันพุ่งเป็นเส้นตรงไปก่อนที่จะไปตามทางลมหรืออะไรก็ตามอ่ะอยู่ที่เราพับแบบไหนด้วยแหละนะ ฟิวโอ้เอา <laughs> อันนี้ไม่ไปไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อไอแสดงว่าอันกระดาษอ่อนเนี่ยไปยากมันจะไม่ค่อยไปต้องเป็นกระดาษอันแข็งเอาไหมอันแข็ง เอา
เท่ากันเลย
มันเหมือนแบบว่าเรายังหาวิธีจับไม่ถูกผมยังไม่ ผมยังไม่รู้วิธีจับอะเวลาเราอย่างเงี้ยยางมันชอบลูดลงมาเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะมันต้องหาวิธีจับให้มันมั่นคงแล้วจะได้ดีดไปได้ไกลนะนี่ผมยังยังไม่ค่อยได้เลย โอ้ เอเห็นไหมถ้าเกิดว่าสามารถจับได้ถูกมันก็จะแรงนี้เลยเห็นไหม
อืม
แสดงว่าอันแข็งดีกว่ากระดาษแข็งจะเล่นง่ายกว่าพอกระดาษอ่อนแล้วเล่นยาก <laughs> เออน่าจะต้องเล่นจากที่สูงแล้วแบบหย่อนพุ่งจากที่สูงนี่มาลองยิงจากที่สูงดูมั่งว่าเป็นยังไง นะครับฟิวอ้าวพุ่งลงเลย
อ่ะไหนอะอ๋อนู่นนู่น
ประมาณนั้นประมาณนั้น ลองเปลี่ยนเป็นโยนด้วยมือนะ ไปไกลกว่าอีก
อ่ะมองไม่เห็นเลยแสง อ่า
นั่นแหละแสดงว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นจรวดเหนี่ยวหนังกระติกนี่นะครับใช้กระดาษที่แข็งเผลอๆแข็งกว่านี้ได้ยิ่งดีนะครับ นี่เห็นไหม
อื
อ่ามันพุ่งแบบ
ม
พุ่งตรงมันจรวดอย่างเงี้ยเออก็เฟี้ยวดีอ่ะนี่แหละครับทั้งหมดที่ผมทำให้ดูไปก็คือ DIY จรวดเหนี่ยวหนังกระติกอ๋อชื่อเท่ป่ะชื่อคิดกันเองเลยเนี่ยก็นั่นแหละครับใช้หนังกระติกยิงนะก็ลองไปปรับเปลี่ยนลองไปใช้ดูแล้วเพื่อนๆที่ผมบอกว่าให้มาทำพร้อมกันได้ทำหรือเปล่าถ้าได้ทำแล้วผลเป็นยังไงคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับของผมก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะทุลักทุเลนิดหน่อยนะมันก็เป็นอีกหนึ่งจรวดที่ผมเอามาสอนเพื่อนๆนะครับก็คือผมไม่ได้คิดเองหรอกผมก็เจอวิดีโอจากไหนมาเนี่ยอย่างที่บอกนะมันเร็วมากในวิดีโอนั้นผมก็พยายามแกะพยายามแบบทุกขั้นตอนแบบละเอียดมาสอนเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะได้ดูผมจบปุ๊บแล้วก็เอาไปทำได้เลยครับก็ลองดูผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้ดีกว่าผมด้วยซ้ำของผมยังทุลักทุเลยังแบบได้บ้างไม่ได้บ้างยังต้องฝึกมันต้องฝึกอีกเยอะเรื่องพวกนี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยคือต้องฝึกจับให้ได้ถ้าเราจับให้มั่นปุ๊บเราก็สามารถยิงได้ไกลเลยนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับแล้วเพื่อนๆอยากจะดูผมทำอะไรอีกจะให้ผม DIY อะไรอีกจรวดบูมเมอแรงบ้านปราสาทสัตว์อะไรก็ตามอุปกรณ์อาวุธของเล่นอะไรบอกมาเลยครับเดี๋ยวผมจะไปหาวิดีโอมาแล้วแกะทุกขั้นตอนแล้วมาสอนเพื่อนๆแบบละเอียดแบบนี้อีกนะครับไม่ต้องห่วงครับมีแบบของเล่นอะไรอย่างนี้ให้ดูเยอะแยะมากมายครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งข้างๆไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ที่ผมลงนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับอืมเนี่ย ยอดวู้